คุณเลือกทำตัวอย่างไรครับในสภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า ระบาดไปทั่วโลกแบบนี้ อยู่เฉยๆ ยอมจำนน ได้แต่เฝ้าภาวนาให้เหตุการณ์ผ่านไปได้ด้วยดี ซึ่งไม่มีใครรู้ครับว่าเมื่อไหร่ หรือคุณออกไปแสวงหาโอกาสใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสให้สามารถอยู่รอดและต่อยอดให้รุ่งเรืองได้ ธุรกิจขายของออนไลน์ เป็นทางเลือกหนึ่งครับที่กำลังได้รับความนิยมสูงสุดอยู่ในขณะนี้ เช่น ขายอาหารเสริม ขายสมุนไพร ของใช้ ของกิน สินค้าลดน้ำหนัก สินค้าความงาม หรือสินค้าอื่นๆมากมาย ให้คุณเลือกขายได้อย่างที่คุณตั้งใจ ซึ่งสินค้าเหล่านี้ครับ ล้วนเป็นสินค้าที่ดีครับ สามารถสร้างเศรษฐีมาแล้วนับไม่ถ้วน นี่คือความจริง ซึ่งคุณอาจจะยังไม่รู้ ยุคนี้ครับเป็นยุคแห่งเทคโนโลยีข้อมูลข่าวสาร ซึ่งจะเข้ามา disrupt ธุรกิจแบบเดิมๆครับ สังเกตไหมครับว่าตอนนี้ต้นทุนในการขายสินค้าสูงขึ้น ค่ายิงแอดโฆษณาใน Facebook แพงขึ้นใช่หรือเปล่าครับ คุณคิดว่าตอนนี้คู่แข่งมากเกินไปไหมครับ ในขณะที่คนใช้สินค้าอื่นมีจำนวนเท่าเดิมใช่ไหมครับ ดังนั้นปัญหาของคุณจึงไม่ใช่แค่ต้นทุนที่สูงขึ้นเท่านั้นนะครับ ลูกค้ายังมีตัวเลือกมากขึ้น มีสินค้าหลากหลายขึ้นมาแชร์ส่วนแบ่งในการตลาดของคุณ คนขายสินค้าก็เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันใช่ไหมครับ นี่ยังไม่รวมแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ ที่นายทุนใหญ่เงินหนาหันมาทุ่มตลาดแข่งกับรายย่อยอย่างคุณอีกเห็นด้วยไหมครับ ดังนั้นถ้าคุณไม่แตกต่างจริงๆ เหมือนพิมรี่พาย โอกาสที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจออนไลน์เป็นไปได้ยากมากครับ คำถามก็คือวันนี้คุณอยู่ผิดที่หรือเปล่า ถ้าวันนี้มีสินค้าชนิดหนึ่ง ที่มีความแตกต่างไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครมี และเป็นสินค้าที่ทุกคนจำเป็นต้องใช้ และไร้คู่แข่ง คุณคิดว่าสินค้าแบบนี้น่าสนใจเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการทำตลาด เพื่อหารายได้พลิกชีวิตในวิกฤตเศรษฐกิจโควิด สิบเก้า นี้ไหมครับ ที่สำคัญที่สุดครับ คุณยังสามารถทำรายได้สูงสุดวันละ ห้าพัน บาท หรือเฉลี่ยเดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท โดยคุณใช้เงินลงทุนนิดเดียวครับ เพียง หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาทเท่านั้น คุณว่ามหัศจรรย์ไหมครับ ธุรกิจแบบนี้ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ คุณไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องหิ้วตะกร้าสาธิต ไม่ต้องมีสินค้าตัวอย่างไปให้คนชงชิม ไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องส่งสินค้า ไม่ต้องไปเสียเวลาอยู่ที่เคอรี่หรือที่ไปรษณีย์อีกต่อไปแล้วครับ วันนี้ถ้าหากว่าคุณอยากมีรายได้ งานของคุณคือสร้างรายได้ สร้างสินทรัพย์เท่านั้นครับ ไม่จำเป็นต้องขายสินค้าอีกต่อไป เพราะธุรกิจของเราเปลี่ยนอากาศให้เป็นโอกาส ขายลิขสิทธิ์ทางปัญญา เทคโนโลยีใหม่ของโลกในปัจจุบัน ชื่อว่าแพลตฟอร์ม ไอ พี เอส เคยได้ยินไหมครับ ซึ่งแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส คือนวัตกรรมใหม่ครับ ที่จะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือธรรมดาธรรมดาของคุณ ให้กลายเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสสามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ครับ และที่สำคัญยังสามารถสร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่ หรือที่เราเรียกว่า Big Data เพื่อนำมาสร้างเป็นสินทรัพย์ดิจิทัล ใช้ทำเงินให้คุณวันละ ห้าพัน บาท เดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเชียวนะครับ และที่สำคัญครับ คุณลงทุนครั้งเดียว เก็บเกี่ยวตลอดชีวิต คุณสามารถขายลิขสิทธิ์ ไอ ที เอส นี้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง เหมือนเจ้าสัว ซี พี ครับ ที่ไปซื้อลิขสิทธิ์ร้านสะดวกซื้อมาจากสหรัฐอเมริกา ลงทุนเพียงครั้งเดียว แต่วันนี้เจ้าสัว ซี พี ขายลิขสิทธิ์ร้านสะดวกซื้อไปแล้ว หนึ่งหมื่นหกพัน สาขา สามารถสร้างรายได้อย่างมากมายมหาศาล คุณอยากมีโมเมนต์อย่างนี้บ้างไหมครับ ที่สำคัญกว่านั้น แพลตฟอร์ม ไอ ที เอส นี่ครับ เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งเดียวครับ ที่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค หรือว่าสคบจดทะเบียนรับรองเรียบร้อยแล้วครับว่าสินค้าของบริษัทเราคือเทคโนโลยีเบ็ดเสร็จ ไอ ที เอส ดังนั้นคุณมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่านี่ไม่ใช่ธุรกิจแชร์ลูกโซ่แน่นอน ถ้าจะถามว่าใหม่เกินไปไหมสำหรับคนไทย ใหม่ครับ คนไทยยังไม่ค่อยรู้จัก นั่นมันจึงเป็นโอกาสดีของท่านในการทำตลาด ใช่ไหมครับ และทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เรามีระบบเทรนนิ่งออนไลน์สอนงานให้กับคุณครับ คุณสามารถเข้ามาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้ฟรีครับ เรามีคลิปวิดีโอมากมายครับว่าให้คุณศึกษาเรียนรู้เพื่อทำธุรกิจนี้ให้ประสบความสำเร็จ เรามีไลฟ์สดครับจากท่านประธานให้คุณเข้าไปเรียนรู้ฟรี ถึงวิธีการทำงาน การสร้างสินทรัพย์ดิจิทัล รวมทั้งเทคนิคการทำตลาด การแสวงหาลูกค้า แสวงหาผู้มุ่งหวัง ช่วยให้คุณมีรายได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์โควิด สิบเก้า อีกต่อไป และยังมีรายได้ไหลเข้ามาไม่หยุด แม้คุณจะหยุดทำธุรกิจนี้ไปแล้วก็ตาม ยังมีข้อมูลอีกมากมายครับ ที่ผมจะมาแบ่งปันให้กับคุณ ไม่ต้องกังวลใจครับว่าคุณไม่มีประสบการณ์ เพราะผมและทีมงานจะเตรียมข้อมูล รวมทั้งเคล็ดลับต่างๆ ที่คุณไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นจากที่ไหนมาก่อน ไว้รอคุณครับ พร้อมสิทธิพิเศษที่คุณจะไม่มีทางได้จากข้างนอก คือสิทธิพิเศษในการสั่งซื้อซิม วี ไอ พี โทรฟรีทุกเครือข่าย เล่นเน็ตได้ไม่อั้นครับ ไม่ลดสปีดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครที่ชอบขายของออนไลน์ ชอบไลฟ์สด ชอบดูหนังฟังเพลง ซิม วี ไอ พี ครับ เหมาะกับคุณมากๆเลย ถ้าหากว่าคุณมีคำถามหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนเข้าร่วมธุรกิจเพื่อพลิกชีวิตกับพวกเรา ติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้กับท่านเลยครับ เขารักท่านห่วงใยท่าน อยากให้ท่านมีรายได้สู้ภัยวิกฤตโควิด สิบเก้า จึงส่งคลิปนี้ให้กับท่าน แล้วพบกันในห้องเทรนนิ่งผู้นำครับ ผมและทีมงานรอคุณอยู่ พร้อมข้อเสนอดีๆ